สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots ทุกท่านครับผมวันนี้พบกับผมอีกครั้งกับ rungch ในช่อง rungch CH กับเกม WarRobots อีกแล้วครับผม ก็คือ ผมได้มีโอกาสเข้าไป test ครับผมกับหุ่นตัวใหม่เนาะที่ทาง ลูก GM ทางต่างประเทศก็เข้าไป test กันเยอะแยะมากมายของผมก็มาช้าอีกเช่นเคย แต่ก็มาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับผมซึ่งคลิปนี้ครับผมก็จะเป็นการเล่นหุ่นตัวใหม่ครับผมในประเภทแบบว่าหลากหลายอาวุธเนาะกับโดรนหลากหลายประเภทครับผมซึ่งทางเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยก็จัดให้ test 2 วันซึ่งผมเองก็มีเวลาค่อนข้างน้อยก็เลยทำคลิปมาได้ ประมาณนี้ครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันครับผมว่าหุ่นตัวใหม่เนี่ย แม่มันสวยสดงดงามครับผม เป็นหุ่นสี่ขาครับผมตัวค่อนข้างใหญ่เลยชื่อของมันก็คือ Jaeger ครับผมถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนี่ครับผมดูรอบๆดูครับผม ตัวใหญ่ครับผมแล้วก็เป็นหุ่นที่มี built-in ในตัวก็คือเป็นปืน ยิงกระสุนนัดเดียวประเภท sniper ครับผมซึ่งระยะในการยิงเนี่ยไม่ได้บ่งบอกเอาไว้นะถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับผม ส่วน หุ่นตัวนี้เหมาะในระยะ 800 เมตรครับผม ซึ่งเป็นระยะที่ค่อนข้างดีเลยซึ่ง เดี๋ยวผมจะติดกับปืนใหม่ด้วยซึ่งคลิปต่อไปนี่ครับผมเป็นข้อมูลโดยรวม ของเจ้าหุ่นตัวนี้เนาะซึ่งใน test server เนี่ยก็ยังไม่ลงภาพให้อย่างชัดเจนเลยแต่ก็มีข้อมูลให้ดูคร่าวๆเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้จะมีความไวอยู่ที่ 49 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ในขณะที่ตัวเองมีเลเวล 8 แล้วก็มีโล่ครับผมเป็นโล่พลังงานสีเหลืองซึ่งป้องกันอาวุธทุกชนิดครับผมแต่ค่าของโล่เนี่ยก็จะลดลงไปเมื่อโดน damage เนาะไม่ได้เหมือนกับโล่สีม่วง แล้วก็โมดูลผมก็จะใส่โมดูลอมตะ ไปเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผม แล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการเล่นใน test server เนี่ยมันไม่สามารถล็อกเป้าได้ครับผมจึงทำให้การเล็ง sniper เนี่ยมันค่อนข้างยาก มากๆกันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม หุ่นตัวนี้นั้น บอกตรงๆเลยว่าผมรู้สึกถูกใจมันอย่างมากครับผมและก็หวังว่าสาย sniper ที่รอคอยกันมาครับผม มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยและปืนตัวใหม่ตัวนี้ยิงระยะ 800 แล้วก็โหลดค่อนข้างเร็ว แล้วก็อานุภาพรุนแรงครับผม บวกกับปืน built-in ที่มีอยู่ในตัวเนี่ยแรงแน่นอนครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้ดูหลายจังหวะเนาะและนอกจากปืนใหม่แล้วผมก็จะติดตั้งปืนหลายๆชนิด ให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนะครับผม เพื่อนๆก็ติดตามชมในคลิปได้เลยอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบใจก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ และเราก็จะมาเจอกันช่วงท้ายคลิปอีกทีหนึ่งครับผม โอเครับชมกันได้ตามสบายเลยครับผม
Double kill. Triple kill.
Someday we'll live as one family in a sweet harmony.
เอาละครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปกันแล้วครับผมก็อย่างที่ผมบอกครับผมการเล่นอาจจะไม่สนุกสนานสักเท่าไหร่ก็จริงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับผมการเล็งเป้าในโหมดใน เทสเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากจริงๆแล้วหุ่นตัวนี้ครับผมอย่างที่บอกไว้เลยนะครับผมสามารถใส่โมดูลกระโดดได้ปรับเปลี่ยนปืนหลายๆรูปแบบไม่จำเป็นจะต้องยิง ในระยะ800เสมอไปครับผมปืนอื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเป็นอะไรที่เหมาะค่อนข้างมากครับผมสำหรับหุ่นตัวใหม่ตัวนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะถูกอกถูกใจกันแล้วครับผมถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงผมก็จะหามาเพิ่มให้ในคลิปต่อๆไปเนาะและถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรที่อยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยครับผม อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ